เราไปตองกันเราไปตองกันเราไปตอง
จงก้มลงต่อหน้าหอยของข้า
ล็อกหมู
อ๋อสตาร์ทไปเลยนี่นะนี่ตายซะอีหอยหมา
เอาอีดอกอีกเอาอีดอกอีก
โอ้ยแข็งว่ะ
อ้า
รถ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่มา นี่มา
นี่นะน้ำหอยเชื่องช้า
นี่มา นี่มาหน่อยหน่อยหน่อย
เดี๋ยว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
หน่อยหน่อย
นี่แน่ตายซะน้ำหอยเชื่องช้า
อ๋อ
จงก้มลงต่อหน้าหอยของข้าโอ้
อ๋ออ๋อสวยมาก
มันลอด
สวยมาก
คอมโบคอมจอยน้ำหอย คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะและอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน Facebook เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะอ๋อและก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ แม่นางเล็บยาวมาแล้วมันมี skin เอ้ยมี skill ด้วยใช่ไหมไอตัวเนี้ยเอฟเฟกต์เนี้ย
ใช่มี skill effect
อ๋อไปเลยแม่ไหนดูสิทุกคนมาดูทุกคนมาดูเรามาดูหน่อยสะเก็ดอ้าวอ้าวเอากระตุกอ้าวค้างอ้าวสวัสดีทุกคนอ้าว
สีแดง
ฮัลโหล เน็ตโหลดได้อีดอกทอง
มาแล้วโดนแล้ว
จริง
มาแล้วมาแล้วเน็ตหลุดเฉยที่หางง กำลังโชว์น้ำหอยเลยเอาไหมบง
อะไรพี่แจ๊ค
ดูน้ำหอยพี่นะนี่แน่สีม่วงอีทอก
จริงด้วย
โอ้ น้ำหอยเชื่องช้าสะเก็ดน้ำหอยอุ้ยเป็นตัวตลกโอ้ย
วิ เป็นตัวตลกอ่ะ
อะไรอยู่ในนั้นนะอ๋อน่ากลัวมีตัวอะไรอยู่น้ำหอยด้วยอะทุกคนไม่เห็นปะ
อีดอก
นี่ไง อิด
อิดโอเค
มันมาจากนรก
อิดมันมาจากหอย
มันมาจากน้ำหอยเรา
มีอิดด้วยมึงดูอีเถอะดูนะ
เอ๊ะเข้ามานี่
ได้โอเค
อ๋อไม่ใช่มึงนี่นะ
ใช่กูอยู่นี่
เอ้าใครผลักไปเนี่ยอ๋ออีเวเลส
<laughs> กูเทวนาอีดอก
เวเลสมันผลักไปแล้วก
อีดอูก
คิดว่ามึงเป็นไอตัวนี้กูเลยลงมามึงหลอกกูไอสวยอีห่า
หลอกดาวเหรอ
กูเป็นเทวนา
มึงดูดิอิดโผล่มาจากน้ำหอยกูด้วย
เก๋นะเก๋นะ
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวดู 5 วิ
อ่ะกูมองอยู่กูมองอยู่
บ้ามึงดูกัน5 วิ 3 วิใจเย็นมึงกูไม่ได้เค้นออกมาได้ตลอดเอาเลย
ตายแล้วจะตายแล้ว
อ๋อ
เราไปตองกันเราไปตองกันเราไปตอง
จงก้มลงต่อหน้าหอยของข้า
ล็อกหมู
อ๋อสตาร์ทไปเลยนี่เนี่ยนี่ตายซะอีหอยหมา
เอาอีดอกอีกเอาอีดอกอีก
ล็อกหมู
อ๋อ
ย้อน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 
อีดอกอีดอกอีดอก
โอ้ยแข็งว่ะรถ
อ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่มา นี่มา
นี่แหละน้ำหอยเชื่องช้า
หน่อยหน่อย
เดี๋ยว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
หน่อย หน่อย หน่อย
นี่แน่ตายซะ
กลัวมัน
อ๋อ
อีนั่นด้วยอีนั่นด้วยอีดอกอีนั่นด้วย
ไอ้ต่ออยู่ให้
อีดอก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเห็นปะข้างหลังอ่ะ
โอ้ยไม่โดนนี่ไงวะ
พี่แจ๊คระวังลิงทุบ
มาเลย
ไปไป
ชุบปีดูชุบปีดูลาลาลาเหรอ
ทุบเรา
หนูกำลังไปแม่รอหนูด้วย น้ำหอยเชื่องช้า จงก้มลงต่อหน้าหอยของข้าโอ้
อ๋ออ๋อสวยมาก
มันลอด
สวยมาก
คอมโบคอมจอยน้ำหอย
เมื่อกี้ นี่ไงไปแล้วไปแล้วพี่แจ๊ค
อ้าวอ้า
โดนปะสวยพี่แจ๊คสวย
ไม่ได้อ่ะ
ตามไปตามมันไป นี่แน่
ตั้งหัวล้อก่อน
น่าจะโดนขัดก่อนข้างหลังอีดอกข้างหลังระวังระวังระวังทุบหัว
นี่จะมาทุบ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อมันจะตายหากันหมดแล้วว่ะ
จะระวังระวัง
อ๋อ โอ้
อุ้ยอีดอกแรงมาก่อน
นี่อ๋อตายไม่โดนด้วยอีดอกอ๋อตาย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 มา
แรงมากแรงมาก
ยังไงยังไง
กูพร้อมแล้วมึงมามึงมาขอสักตัวหนึ่งแหละอ๋อย้อนมา
ลิงหายไปไหนวะ
อ๋อ
ลิงหายอ่ะ
มันจะสตันแล้วอีธนูกูไปไหนเนี่ย
ลิงหาย
ใจนะ นะช่วยหน่อยอย่าเพิ่งหาย
ลิงหายก็ช่างมันสิมึงหายมานี่เลยอีดอก
ตอนนี้ไงเพิ่งหาย
มึง
ชัก
เลือกไม่ได
หายไปไหน
ช้า
้อ่ะ
อะไรครับพ่อสอตายค่ะอียอนเทไม่ตายได้ไงเนี่ยต
อ้าว
ล้างให้ล้างให้ล้างให้
าย
ไปด้วย
เอ๊ะ
มัน
ปะ
เอ๊ะเดี๋ยวเองเอาบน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 
ปึ๊บโอเค ต้องนี่เลยปาดเลย
ร้อนด้วยวะ
เออ
ปาดเลย
มันสไลด์หนีเตรียมมาเตรียมมาเตรียมมาล้างยังโดนปะโดนปะ
ปาดได้ปาด โอ้
ไม่รู้ว่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ถ้าโดนมันจะวิ่งเร็วไงอีง้อ
โดนละ
เอาเหรอเออ
ยิง skill สองแบบไม่รู้งงมาก
งงมาก ฉันงงเลย
เนี่ย อ้าว
อ้า
อ้าว
เจอกัน
อะไรเร่งมา
ลิงฆ่ากู
ลูกหาลูกหา
เร่งมา
ระวังระวัง
อ้าว
ระวัง
ลิงโหดด้วยเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เออเออ
กำลังไปกำลังไป
แต่ทุกคนทุกคนกินกี่ทุกคนกินกี่
อ้า เอาได้ไปมันน่ากลัวมากเลยพวกหาเนี่ย
เออเทวนาแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
อุ้ยลิงจะตายว่ะลิงจะตายว่ะ
อุ้ย กูไปเล่นแล้วนะมึงกูจะไปละ
หลงมึง
ปล่อยละ
เทลอะ
กูนอน
โอ๊ย
เทลอะไรอะไร
พี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
อะไร อะไร ยิงแม่งเลยอีดอกเนี่ยอ๋อ
แกโดนทุบ
เลิศนะ
เออ
ไม่ใครไปวะ
เออ
มาแล้ว
ตายเออแรงนะครับหนูแรง
อุ้ยเออ
เลิศพี่แจ๊คเลิศพี่แจ๊คเลิศ
นะคะแม่ หนูแรงนะคะมันก็แรงว่ะ
แจ๊คเลิศ
วิ่งไป
ไปช่วยกันไปช่วยโอ๊ยเลือดเต็มเลือด
เดี๋ยวเคลียร์ล่างให้นะเดี๋ยวเคลียร์ล่างให้นะ
อ๋อ อาจูอาจูอาจูตายตายซะเอาดิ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 
ต้องห่วง อยู่เด่น เด่น
เหมาหมดพี่เหมาหมดมาตามล่ามัน
เอาให้หมดพี่แจ๊คไปจะเปิดตัวเปิดตัวเปิด
เร็ว
ไม่ทันไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะ
ลิงอยู่ไหน
ขอหิ้วหน่อยขอหิ้วหน่อย
ออกอ่ะ เฮ้ยโดดได้อีนี่มันร้ายอาร์ตออกตัดเลยหน่อยดิไม่อยากออกอ่ะ
มันน่าจะตาย
เอาโอเค
ยี่ล้างล้อมันล้างล้อมัน
กลับมาได้แหละ
สวยมากพอสอล้างโลกแล้วก็ตา
ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่นะต้นอ่ะ
ยอ๋อโอ้ยแข็งแข็ง
โอ้ยแข็งแข็ง
ไม่ไหว
แข็งอ๋อ
ฉัน
ตก
อ๋ออ๋อ
หนี ฉัน
เจ๊
อี
หนีก่อน
วิ่งไป
เออเอาเออ
เจ๊ไม่ตายหรอก
เออเออเออโอเค
ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก
สู้ชีวิต
เราลิงก์แล้วนะทุกคน
สู้ชีวิตมากสู้ชีวิตมาก
สู้
อีเทลอีนี่ทาร่าทาร่าทาร่า
ทุกคนสู้
เอา
เธอทำได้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 
อะ อะมั่นใจทำได้อ๋อ
เออ
เลิศเลิศ
ย้อนย้อนย้อน
ย้อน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 
ตายตายแน่นอนที่พี่แจ๊คขี่น้ำหอยไปอ่ะตาย
เอ้า ตะโลแล้ว
ตายไม่ตายตายไม่ตาย
มันฟิกเหรอ
อีดอกเธอไปไหนล่ะ
เลิ
เออรอดมันจริง
ศมันเลิศนะ
ให้ให้ให้
มันเลิศนะ
โอเคไม่ต้องกลับบ้านแล้วไม่ต้องกลับบ้านหิวอีก
ระวังลิงระวังลิงระวังลิง
ไม่กลัวอยู่ล่าง
อยู่ล่างอยู่ล่างมันตาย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 
โอเคโอเคโอเค อีลิงมันทุบกูจะ
เอามังกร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 
โอเคแม่จัดไปพอสอเออเชนออกไปล้างโล่มัน
ย้อนอยู่อุ้ยย้อนอุ้ยลึกป่ะอุ้ย
ล้างยังล้างยัง
เอาเลยเอาเลย
ยังยัง
อ้าล้างโล
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
อะ
ไม่ได้ไปไหน
ไปไหน
นี่ข้างหลังข้างหลัง
ไปไหน
โอเคพร้อม
นี่
อ่ะไหนเลขไหนไหนไหนเลข
มาดิมาดิ
เมื่อกี้ในพุ่ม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 
มาดิ
มุมไหนมุมไหน ยอเท
โอเคดึง
อ๋อ อ๋ออะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
สวยแข็งแข็งแข็ง
อีสวยมันทำตื่นตระหนกกับอีดอกเอ้ย
อ๋อ
ไม่เป็นทรงแล้วไม่เป็นทรงแล้วไม่เป็นทรงเลยอีดอกไม่เป็นทรง
ทำเราแบบ ทำเรากลัวทำเรากลัว
ไม่เป็นทรงแล้วขอแล้วกันเออ
แจนรอดแจนรอด
ไม่ต้องกลัว
ลิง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 
ไม่ต้องกลัว
ไหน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 
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
โอเค
ไม่เห็นมีใครเลือดลดเลย
เมื่อกี้มันลิง
อ๋อ
เถอะ
มันวิ่งขึ้นมาจริงๆเจ๊หนูไม่ได้โกหก
มึงมาทำสังคมแตกตื่นเตี่ยวมาล้างโลอ่ะ
ลิงอยู่นี่นะลิงแคปอยู่นี่อยู่ แกไป มาแก้มาตีมาแก้อ่ะ นั่นไงลิง
อ๋อ
ลิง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 
ลิง
ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ว้าย
ติดแล้วติดแล้ว
อ่ะไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว
เอาหน่อยมีล้างใช่ไหมมีล้างใช่ไหม
น่ากลัวอ้า
มีล้างมีล้าง
ย
มีล้างใช่ไหม
มีล้าง
โอเค
ลิงอยู่ไหนวะลิง
ไป
มีอยู่
ตอนนั้นมันป้อมยาวแล้ว
จัดการมันวิ่งไปแม่เพราะเราทำได้เพราะ
นี่เหรอ แม่หนูปิดเหรอ
กำลังไปกำลังไป
เราทำได้ไปแล้ว วงโซ่วงโซ่
แรงมากแรงมาก
เออแล้ว
แรงมากบอกแล้วว่าแรง
ถอยมา
อีทาร่าจะไปไหน
ไปแล้ว ไหวไหม
ไปอ๋อมันจุกมันจุกมันเล่นเด็ดไปไหนอยู่มึงอ่ะ เออสตันหน่อยสตันหน่อย
อุ้ยเตียบ
เออ
ถอยก่อน
เยอะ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 
สตันหน่อย สตันหน่อยอ่ะ
รอบอ้าวนี่สเต็ป
เอาอีกเอาอีกเอาอีก อ่ะ
ที่สวย
อ๋อ
ตายได้เลยว่ะโอเค
มันหนีไปแล้ว
มันหนี
เอาเลย
เอาเลย
มันหนีอะมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
มันหนีมันก็เหยียบพุ่มดูสิเช็คพุ่มด้วยตีนะเร็ว
อันนี้
ไม่เราเวเลสมาเราทำเราทำไมเวเลสอะ
อยู่นี่ ไปเลยไปตรงนี้ไปเลยไปตรงนี้ไปเลย
ไปแล้วอยากเล่นด้วย
เวเลสไปเคลียร์เลนสิเวเลสมาเดินกับเราทำไมกูไม่เข้าใจตรงนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
ทำไมไม่เคลียร์เลนล่าง
อีดอกทอ
ไปแล้ว
งตายซะ
แรงมากรอดพี่แจนรอดไป
น้ำหอยแรงมากลิงข้างหลังลิงข้างหลังลิงข้างหลัง
แล้ว
ลิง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 
อี เอาแม่งเลยดอกเปิดอี
ไหนวะอ้าว
โอ๊ยโอ๊ยนั่นไงกูบอกแล้ว
เอา เอาแม่งเลย
หอยเชื่องช้า
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยมันต้องมีล้างแหละ
สะเก็ดน้ำหอย
มีล้างแหละ เลิศ
อีทาร่าอีทาอีทาใจอีทาร่าทาใจ
โอ้โอ้โอ้
หวัดดีสตันมันเลย
ตลกแน่ตลกให้หน่อย
สโล
ตลกให้หน่อยตลก
สตันแล้วสโลไม่ได้
กัดกัด
สโลหน่อย
ตลกอยู่ตลกเอ้ย
กัด
ไม่ถึงมังกรยกหน่อยยกหน่อย
เอามังกรมันเอาชิงมังกรมันชิงมังกรมัน
เอาอ๋อชิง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 วันสั่งชิงวัน
อ้ายไม่ชิงนี่เอาอีดอกนี้กันแล้ว
เออดีมาก
เอาแล้ว
ไม่ชิงแล้วมังกรชิงทำไมโอ้ย
เลย อียอน
สโลหน่อยสโลหน่อย
อียอนอียอนติดติด
เราไม่ได้
อียอนเฮ
เดี๋ยวเดี๋ยว อียอน
มัน
อียอนไอ้
แรงแรงแรง
สวยเอามันเอามัน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไอ้นั่นไง
อ้าว
ไอ้สวยอะไรล่ะเจอแน่
อีดอกทอง
ทุบมันไหมทุบมัน
เจอแน่ เจอแน่
เอาเลยเอาเลย
ตลอ
โอ๊ยปรุงได้ปะ
ตลอแล้วตลอแล้ว
เออปรุงได้ปรุงรอดมันมาหมดมันหมด
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ว้าว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังระวัง
อีดอกมันไม่ได้มันไม่ถึง
ข้างหลังมา
ทีเดียว
อ่ะ
มึงอีทาราแดกบ้านแล้วมึง
แล้วกูชอบเหลือเกินเวเลสไปเดิน
อีรอดฮะอีดอกทอง
กับเพื่อนอีดอกอีทาร่าอีทาร่าจะดันป้อมกูรับแล้วดอก
อะไร อะไร มาแน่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  มาแน่มาแน่
อีเวเลสกันป้อมค่ะ
เวเลสไปกันป้อมให้กูเลยอีดอก
ลาล่า
อีเวเลสอะไรวะ
ทาราถอยบ้านเลยอีเวเลส
อีดอกทองอะไรวะ
โอ้อีดอก
ลาล่า
อยู่อีทาร่าคือดันป้อมในป้อมนอกหมดเลย
เวเลสอยู่เลนบอลเองมันก็มาเดินกับพวกเราเวเลสเปิดลำโพงแล้วฟังอีดอกฟัง เปิดลำโพงอยู่ไหมนี่เราก็ใจอย่างนี้นะเราก็จะใจกันแบบนี้นะมาเน่ มาเน่ดอกโอ้ยเนี่ยอีดอก
ไปไหนคะพ่อสอไปไหนคะไปไหนคะโอ้ยไม่ตายอันนี้เดียวเองแต่
แต่แล้ว
offlane เราก็เก่งนะ offlane เราอะ offlane ถือธนูอะ
โดนไอ้อีดอก
นั่นน่ะสิ
แป๊บนึง
วิ่งตามเลนเวอร์
เดี๋ยวโดนทุบแล้วน่ะ
กูออกของกันแป๊บนึง
เดี๋ยวโดน ไม่เฮ้ยไม่แม่
เจอลิงเหรอเจอลิงเหรอเจอลิงเหรอ
นี่เหรอ ไม่เมื่อกี้มันขึ้นหัวมันขึ้นหัวแล้วก็ไปแล้วแหละ
อียอนเฮอียอนเฮเฮเฮรอบนี้ไม่รอดไม่รอดค่ะบอกเลย
ได้ สวย เลิศ อ๋อย
อ๋อแข็งโดนแน่โดนแน่โดนแน่ตายตายเออ
นี่ก็แรงแล้วก็
อ๋อกูเล่นด้วยดิกูเล่นด้วยกูเล่นด้วยดิอย่าเพิ่งตายกันหมดสิกูเล่นด้วย
จบแล้วรอด
อ๋อทาร่ารอดชีวิตให้ได้นะทาร่าทาร่ารอดชีวิตให้ได้นะรอดชีวิตให้ได้นะทาร่ารอดชีวิตไปเธอต้องมีชีวิต
อ๋ออีดอก
เก็บผ้าว่ะ
นี่เรา
ตายห้าแล้ว
อดเล่นเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่แจ๊คคือชงให้ฝ่ายตรงข้ามรอดมากูงง
ใช่
อดเล่นเลยอ่ะแม่
ไม่เดี๋ยวเราไม่ได้เล่นด้วยไงเราต้องเชียร์ตกข้าง
เพิ่งจะเกิดเองเล่นกับบูก็ได้ดอกมือจบกันไปให้หมดเลยพวกเลว เล่นกับบูแล้ว
ไม่จบไม่จบ
ออกไปเลยเราก็จบ
ไม่จบเจไม่จบแน่นอน
กูจะไปช่วยด้วย จบไปเลยจบไปเลย
ก็แค่เนี้ย
อ๋อไม่ได้เล่นด้วยเลยอ่ะ ดอกไฟเมื่อกี้